ผมอ่านทั้งการ์ตูนทั้งดูเป็นหนัง นะครับ โอเคได้สักทีนะครับ เดี๋ยวนะกำลังคิดว่าจะเล่นเลยดีหรือเปล่า เลือดสิบสองไม่น่าตาย
Of course.
อันนี้ยิงเหลือสิบเหี้ยมีอะไรฆ่ากูเปล่าวะ ไม่น่าตายมั้ง
You face Jaraxxus, Eledar Lord of the Burning Legion!
หรือว่าตายไว้เหี้ย ไอ้ ไอ้เหี้ย